ครับ สวัสดีครับ อยู่ใน Heartopia นะครับ วันนี้จะมา ซื้อรถ แล้วก็จักรยานแล้วก็มอไซค์ครับ เข้ามาที่ร้านแฟชั่นครับ นี่ครับ ใช้ 80,000 โทเค็นครับ นี่ 20,000 ครับ แล้วก็ 20,000 เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปเลยแล้วกัน แต้มเรือครับ มันน่าจะเป็นแค่ skin ไอ้ที่รดน้ำครับ มันน่าทาสีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ นี่ครับ เปลี่ยน นี่ เปลี่ยน skin ตรงนี้ครับ ไปดูรถครับ
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม หากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น หากชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
เรามาลองจักรยานกันครับ ผมว่าก็ ปกตินะ ความเร็วอะ มอไซค์ครับ น่าจะปกติครับ ลองรถยนต์ดู ผมว่าเหมือน ไม่ได้เร็วมากนะ ปกติ ประมาณนี้ครับ กิจกรรมก็ ยังมีอยู่อีกถึง 37 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ถ่ายคลิปครับ ผมว่าก็คุ้มนะ แลกพวกนี้ เอาแต้มแรก หาแต้มโทเค็นก็ทำอาหารง่ายสุดครับ เท่าที่ลองเล่นมานะ ไปจับอะไรเงี้ยผมว่ามันใช้เวลาอยู่ครับ แต่อันเนี้ยทำอาหารผมว่าง่ายสุด แต่มันก็ต้องใช้เหรียญทองในการ ซื้อพวกทรัพยากรนี่ครับ